ในโลกนี้นี่เขามีบริการ Stem Cell แบบเถื่อนเยอะไหมฮะ
ทั่วโลกก็คงมีพอสมควรนะฮะแล้วคนก็พร้อมจะจ่ายด้วยเงินจำนวนมหาศาล
แต่ผมเชื่อว่าคุณวูดดี้ชอบความรู้สึกที่ มีกำลัง
ถ้าเกิดเราฉีด Stem Cell มันจะสามารถซ่อมแซมใบหน้าให้มันดูเด็กได้ไหม
ผมไม่สามารถจะเชื่อในสิ่งที่มีหลักฐานและด้วยซ้ำว่ามันไม่ได้ผล
การฉีดเนี่ยมันเหมือน placebo มันเป็นการหลอกลวง
ก็หมอพรุ่งนี้หมอจะตาย Stem Cell เท่านั้นฉีดเดี๋ยวนี้คุณอาจจะหายคุณจะทำไหม
เพราะสำหรับผมมันไม่อยู่แล้ว
ถ้าวันนี้ผมนั่งรถเข็นผมอะไรก็ต้องลอง
นี่คือฟาร์มแกะสายพันธุ์พิเศษที่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไว้เฉพาะเพื่อนำไปสกัด Stem Cell ครับ
ทำไมต้องเป็น Stem Cell จากตัวอ่อนของแกะอันนี้ผมไม่เข้าใจ
แกะใน 80 ปีก่อนที่สวิสกับเยอรมันเขามีเยอะมากแล้วถือว่าเป็นแกะสะอาดเป็นสัตว์สะอาด
ขั้นตอนโทษทีนะในการสกัด Stem Cell เนี่ยจากตัวอ่อนของแกะนี่มันเป็นยังไงผมอยากเห็นภาพ
เห็นภาพเขาจะคัดเลือก แม่แกะที่ต่ำกว่า1 ปี
ครับ
นะครับเป็น young mother นะครับแล้วก็เป็นท้องแรก
ครับพอเข้าห้องผ่าตัดปุ๊บสิ่งที่คุณทำ
ครับ
คือสกัดตัวอ่อน
ใช่ครับแล้วก็เอาตัวอ่อนออกมา
แม่ต้องล้มก่อน
ใช่ครับ
และตัวอ่อนผ่าออกมาหรือเอาออกมายังไง
ผ่าออกมาครับ
ผ่าออกมาเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ
ใช่ครับ เราก็จะ ผ่าตัวอ่อนมาแล้วก็จะเลือกอวัยวะทุกๆส่วนที่เราต้องการออกมา
เท่าที่ฟังคุณบ๊อบบี้พูดก็มีหลักการพอสมควรนะครับแต่ผมยังไม่มั่นใจอยู่ดีเลยครับว่ามันมาจากแกะจริงๆเหรอผมก็เลยขออนุญาตคุณบ๊อบบี้ดูกระบวนการในการสกัด Stem Cell ที่ไม่เคยมีใครในโลกได้เห็นมาก่อน นั่นไงครับคุณผู้ชม ตัวอ่อนของแกะที่จะถูกมาสกัดเป็น Stem Cell ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
เขาแยกอวัยวะนะครับต่างๆใช่ครับแล้วก็
เขาแยกอวัยวะต่างๆครับ
ใส่ในเข็มแต่ละเข็มครับ
ใส่ในเข็มแต่ละเข็ม สันนี่คืออะไรครับ
ก็คือเขาเอาอวัยวะมาทำให้มันเล็กลงมาผ่านเครื่องผ่านการกรองนะฮะถ้าเกิดเป็นชิ้นเนื้อใหญ่ๆเนี่ยฉีดเข้าไปมันก็จะไม่เข้า
ครับ อืม
ก็จะเจ็บงั้นเขาต้องกรองให้มันเล็กพอที่จะฉีดเข้าไปได้
อ่า
คนไข้แต่ละคนก็คือเข็มยาก
แยกครับจะมีที่ชื่ออะไรชื่อคุณวูดดี้มีอะไรบ้าง
อ่า
ชื่อคุณกอมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เขาจะมองเป็นอวัยวะแรกมาคนหนึ่งก็จะประมาณสัก9เข็มถึง12เข็ม
อ่า
ก่อนที่จะเลือก อวัยวะของตัวอ่อนเนี่ย ต้องล้มแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าดูดออกมาเดี๋ยวนั้น
ไม่ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยทราบเรื่องของการทำ Stem Cell หรือ Fresh Life Cell จากแกะเนี่ย
ครับ
เขาโดยเฉพาะคนพุทธเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นการทำบาป
แกะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เราเลี้ยงมาเพื่อการบริโภค ถูกเลี้ยงมาด้วยการนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ถูกไหมฮะพวกเนื้อสัตว์เราก็ไปใช้ทำเป็นอาหารพวกขนแกะก็ทำไปเป็นเสื้อผ้า ตัวอ่อนแกะเราก็มาใช้
คุณไม่รู้สึกว่ามันผิดหรือมันบาปหรอคุณบ๊อบบี้
ทุกอย่างที่เราใช้ที่โรงพยาบาลทุกวันนี้จริงๆก็มาจาก Animal Kingdom ก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างเช่นขั้วหัวใจเวลาคุณไปเปลี่ยนขั้วหัวใจเขาบอกว่าจากไหนจากหมู
ครับ
คุณเย็บกระเพาะจากไหนเป็นเอ็นแมวเอ็นแกะ
ครับ
คุณฉีดคอลลาเจนมาจากไหนโบไวน์ก็คือวัว คุณฉีดว่าพวกวัคซีนให้เด็กก็มาจากม้ามาจากนก
ฮะ
ไม่เคยมีอะไรที่มาจากคนเลยอะ
เครื่องสำอางด้วยเหรอครับ
ถูกต้องเครื่องสำอางก่อนที่คุณใช้อะมันมาจากที่ไหนคุณต้องฆ่าลิงไปกี่ตัวฆ่าอะไรไปกี่ตัวซึ่งเราไม่ได้เข้าไปอยู่ใน กระบวนการตรงนั้นนะฮะ
ผมเคยได้ยินมาว่าหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสมองเราเนี่ยจะไม่พัฒนาต่อ
ก็กลับไปถามคุณวูดดี้อีกทีนึงว่าเรากินเนื้อสัตว์ทุกวันแล้วสมองเราโง่ลงไหม
ครับ
มันเป็นอาหารที่เราให้ทางฉีดแทนที่ทางกิน
ครับ
หมอเยอรมันบอกว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ไม่ใช่เขาคิดค้นมาพวกคุณคนจีนคนเอเชียทำมา 5,000 ปีแล้ว
ครับ
ตอนเด็กๆคุณแม่ก็ต้มสมองหมูให้คุณกินเพื่อฉลาดขึ้น แล้วคุณเป็นหมูป่ะล่ะ
ถ้าทางแกะจะชอบเรามาใกล้ๆเหลือเกิน
แต่ที่ friendly ครับเขานี่ก็ว่าเขาจะมาช่วยคน
ครับ เขาจะมาช่วยคนทำไมคุณถึงพูดว่าเขาจะมาช่วยคน
แกะตัวหนึ่งที่เราทำไปเนี่ยเราสามารถช่วยคนได้เยอะเลยแล้วคนที่เราพามาก็สามารถไปช่วยคนต่อได้อีกมหาศาล
ครั้งหนึ่งที่ฉีดพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเรานานไหม
จริงๆเซลล์มันอยู่ในตัวเราไม่นานนะครับเขาบอกว่าประมาณสัก 4-5 วันถึง2 อาทิตย์
ครับ
แล้วหลังนั้นมันก็ร่างกายเราก็ขจัดมันออกไปเอง
คุณคิดว่ามันแพงไปไหมครับเพื่อแลกกับการคืนชีวิตให้กับตัวเอง ซึ่ง ก็อาจจะไม่รู้ว่ามัน ได้ผล 100% หรืออยู่ได้ยาวจน แก่หรือเปล่า
บางคนสามารถซื้อรถได้เป็นสิบสิบล้านแพงไหมซื้อนาฬิกาทุกอาทิตย์
ครับ ครับ
แพงไหมบางคนไปใช้ชีวิตอย่างอื่นใช้เงินอย่างอื่นเยอะแยะผมก็หาหลุมที่เขาสามารถจะ afford ตรงนี้ได้ถ้าวันนี้ผมนั่งรถเข็นผมอะไรก็ต้องลอง
ช่วงหน้า ที่โลกนี้นี่เขามีบริการ Stem Cell แบบเถื่อนเยอะไหมฮะ
ทั่วโลกก็คงมีพอสมควรนะฮะแล้วคนก็พร้อมจะจ่ายด้วย เงินจำนวนมหาศาล
แกะเนี่ยเป็น Stem Cell ที่ดี และเหมาะกับมนุษย์ที่สุด
ในแง่ทฤษฎี และมี case report แล้วจริงๆในระดับโลกว่าทำให้คนตายแล้ว
ห้ามพลาด หลังจากที่ผมได้ศึกษาข้อมูลเรื่อง Stem Cell จากประเทศเยอรมนีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ผมค้นพบแล้วครับว่าหลักการของเขาก็น่าเชื่อถืออยู่มากไม่น้อย แต่ผมก็อดที่จะสงสัยไม่ได้เลยครับว่าถ้าการฉีด Stem Cell มันดีจริงๆ แล้วทำไมแพทยสภาของเมืองไทยจึงไม่อนุญาตให้มีการฉีด Stem Cell
มันไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ไม่ได้ ทางแพทยสภาจะยอมอนุญาตให้ปฏิบัติเป็น clinical practice ก็คือการปฏิบัติทางนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีข้อมูลทางมาตรฐาน จริงๆ แล้วแพทยสภาไม่ได้ห้ามนะครับแพทยสภาสามารถจะยอมรับเปิดให้มีการอนุมัติการรักษาใหม่ขึ้นมาได้
ครับ
เมื่อมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แต่ที่ผมบอกแล้วว่าการใช้ animal ก็ดีนั้นใช้ fat ก็ดี ต่างประเทศก็ยังบอกเลยว่าไม่มีสถิติเพียงพอคือไม่มีข้อมูลการทดลองในคนที่น่าเชื่อถือเลยด้วยซ้ำ
Why didn't it go cross borders and go beyond Germany? Why is it based in Germany?
You're right, it's based in principle in the heart of Europe because it's founded, but also the other neighbor countries like France, Poland, England, Italy, Spain are believer in cell therapy or in fresh cell therapy. But outside from Europe, don't forget the political situation. So there was no chance to mix the education or the knowledge between Europe and Russia, Europe and Asia.
คนที่จะให้คำตอบเราได้ดีตอนนี้ก็คือหมอเจฟฟรีย์เฮิร์ตเกนครับ ผู้อำนวยการสถานพยาบาลวิลล่าเมดิกา I've been talking to a lot of doctors in Asia mostly,
Yeah.
and they've said There's no research to justify or to conclude that it works. Why are you a firm believer in cell therapy?
Yeah, you have to know, from our education, the modern medical schools are telling us that you will learn everything what is important during your education. So that means if you're not hearing anything about a treatment, you believe this cannot be work. We do not know, we don't believe. On the other side, if you ask me, I'm a strong believer, yes, I am, because experience. But your question, why the other countries are not allowing that?
Yeah.
This is a very country-specific method. So a few hundred doctors in the late 1960 years are practicing fresh cell therapy in Germany, but not in other countries.
ไม่มีคนทำวิจัยเพราะอะไรครับ
มีคนทำวิจัยครับทำวิจัยแล้วผลมันออกมาเป็นผลลบ ก็คือทำแล้วมันไม่ได้ผลทางวิทยาศาสตร์เราไม่ได้จะฉีดเซลล์มั่วเข้าคนไข้
ครับ
มันต้องมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ก่อนว่าฉีดเข้าไปแล้วเซลล์มันอยู่กับเราไหม ไม่ใช่ว่าหายไปฉีดไปแล้วเซลล์ที่ว่านั้นมันทำหน้าที่อะไรซึ่งในกรณีนี้มันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อยู่จะมากพอแล้วที่จะบอกว่าเราฉีดเซลล์อะไรก็ไม่รู้เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยโดนทำลายหมดใน 24 ชั่วโมง
มีคนสันนิษฐานว่าทางแพทยสภาของไทยเนี่ยนะครับออกมาพูดเรื่อง Stem Cell ว่ามันไม่ work หรือมันไม่ดีอาจจะเพราะสูญเสียผลประโยชน์เพราะคนรวยเนี่ยเริ่มบินไปฉีด Stem Cell ที่ต่างประเทศบ้างอะไรก็บ้างคือมากกว่ามานั่งรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในบ้านเราเราเสียผลประโยชน์
ผมพูดตรงๆนะผมมีคนไข้มาหาผมมาหาหลายคนที่พร้อมพูดแบบในลักษณะนี้ ฉีดอะไรก็ได้ราคาเท่าไหร่ก็ได้ จำนวนมหาศาลในวิทยาธรรมมันทำไม่ได้ครับในทางมาตรฐานการแพทย์มันทำไม่ได้เลยนะ การที่เราจะฉีดอะไรให้คนทั้งที่เรารู้ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่มี side effect ด้วยนะครับทางการแพทย์เพราะฉะนั้นแพทยสภาถึงห้ามไว้ในปัจจุบัน
Are there any side effects, Dr. Herken?
We're talking about a medical treatment. So every medical treatment on earth can produce side effect. But therefore, in our opinion, it is so important to choose the right place. That means, is there any experience? How long is the experience? How often the guys are doing the treatment? Are they able to handle any side effect? That means we as hospital, we are fully equipped. So we are able to handle every side effect in theory we are creating.
คนที่จะมีปัญหาคือคนที่ร่างกายแพ้
คนปกติอย่างผมเนี่ย ไม่ได้แพ้อะไรเลย
ครับ
เจอโปรตีนที่เราไม่รู้จักบางทีก็ เสียได้นะครับ ระบบภูมิคุ้มกันแล้วถูกกระตุ้นได้ครับ เป็นเรื่องปกติไม่ใช่คนผิดปกตินะครับ ถึงจะเกิดการแพ้ในกรณีนี้ได้
Has anyone ever died from cell treatments?
But in the last 50 years, no one died here in this hospital directly after cell therapy.
แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ทราบทุกคนก็ไม่ได้ตายทันทีที่ฉีดใช่ไหม
ส่วนใหญ่ครับเหมือนกับคุณฉีดน้ำเปล่า
เหมือนให้คุณฉีดน้ำเปล่า
ถ้าเราเชื่อว่า อะไรมันจะได้ผลแล้วนะฮะแล้วคุณใช้ชื่อนั้นคนก็มีโอกาสที่จะรู้สึกมันได้ผลโดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
คุณจะฉีดตัวจริงหรือของไม่จริงหรืออะไรต่างๆ คนไข้ก็มีความรู้สึกที่ดีได้นะครับ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ cosmetic เนี่ยมันมีสารหลายชนิดที่สามารถฉีดไปให้ผลข้างเคียง รู้สึกดีชั่วคราวได้ โดยที่ผลกระทบระยะยาวอาจจะมีความเสื่อมอวัยวะภูมิแพ้มะเร็งหรืออะไรต่างๆ ได้อีกหลายอย่าง
สมมุติว่าวันนี้คุณหมอป่วยหนัก ใกล้ตายแล้วเขากำหนดว่าพรุ่งนี้หมอจะตาย และมีหมอจากยุโรปมาบอกหมอว่า Stem Cell เท่านั้นฉีดเดี๋ยวนี้คุณอาจจะหายคุณจะทำไหม
อ๋อสำหรับผมเนี่ยไม่อยู่แล้ว เพราะของผมเนี่ยผมมีความเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่มันเกี่ยวข้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามผมก็ต้องมีวิทยาศาสตร์ ถ้าผมเป็นโรคมะเร็งที่รักษาไม่หาย ผมก็จะไปหาวิทยาศาสตร์ที่ advance ที่สุดที่เกี่ยวข้องกับมัน ผมจะไปทำ genome study ผมอยากจะไปหายาที่ target แต่ผมไม่สามารถจะเชื่อในสิ่งที่มีหลักฐานและด้วยซ้ำว่ามันไม่ได้ผล
Stem cells เซลล์วิเศษที่เขาว่ากันว่ามันสามารถต่อชีวิตมนุษย์ได้ ผมคงไม่อาจที่จะฟันธงหรือว่าตัดสินได้เลยครับว่าตกลงแล้วการฉีด Stem Cell มันดีหรือไม่ แต่จากการที่ผมได้ใช้เวลาในการศึกษาเรื่องนี้มาระยะหนึ่งนะครับวูดดี้พบว่าการฉีด Stem Cell มันเป็นเหมือนทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับมนุษย์ครับ ที่มีความปรารถนาจะหลุดพ้นจากความเสื่อมของสังขาร ไม่มีใครสามารถตอบได้เลยครับว่าถ้าวันนี้คุณตัดสินใจฉีดหรือไม่ฉีด Stem Cell จะมีผลอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ มีเพียงแต่คุณเท่านั้นที่ต้องลองคิดอย่างถี่ถ้วน หาข้อมูลให้ลึกซึ้ง และพิจารณาให้รอบด้านนะครับว่าคุณสมควรที่จะฉีดหรือไม่ฉีดกันแน่ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ คุณเองนั่นแหละครับ ที่มีหน้าที่ที่จะต้องยอมรับผลของการตัดสินใจ ของคุณเอง ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย